สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่เรากำลัง จะไปที่ลานกลางเต็นท์ คีรีวงศ์ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับ นี่คือบรรยากาศเวลา 17:46 นาทีนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างนี้ ก็มีวัวนะครับ ชาวบ้านก็ต้อนวัว ครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะปิดอยู่เนาะ หาดหินกองแคมป์นี่น่าจะปิดอยู่นะครับ
พายุเข้า
พายุเข้า โอ้เพราะว่าเห็นป้ายข้างหน้ามันล้มเลยเนาะ วันนี้ไม่แน่นะครับ เราจะได้กางไหม นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ หาดหินกองแคมปิ้งเมื่อกี้น่าจะไม่เปิดนะครับผม ต่อไป เราจะ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่าน อุทยาน แห่งชาติน้ำพองนะครับ วันนี้ก็ถ่ายรูป วิวทิวทัศน์นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ถนนหนทางก็สะดวกสบายสวยงามเลยทีเดียว นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่เราก็จะเข้าเขตอุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับ อีก 2 กิโลเมตรนะครับ กรมอุตุก็เพิ่งประกาศเป็นฤดูฝนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเริ่มเมื่อวานนี้หรือวันนี้นะครับ 20 หรือ 21 พฤษภานี่แหละครับ 67 เข้าสู่ ฤดูฝนนะครับผม บ้านน้อยบนรถของเราก็ยังไม่เคยผ่าน ฤดูฝนนะครับ เราได้บ้านน้อยบนรถคันนี้มาตอน เดือนตุลาคมนะครับ ปลายเดือนตุลาคมแล้ว ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ตอนนั้น บรรยากาศเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้น้ำก็ยังไม่สูง นะครับน้ำเพราะว่าฝนก็อาจจะเพิ่งตกมา ชาวบ้านก็ยัง ทำการเกษตร หาปูหาปลาอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินนะครับภูเขา ขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปเจอ ผาสละโสดนะครับผม วันนี้เราก็ใช้รถ ไททันนะครับ ปี 2020 นะครับผม ตอนเดียว เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับผม มาพร้อมกับ ตู้นอน บ้านบนรถนะครับ นี่นะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น ผาสละโสดนะครับผมแต่วันนี้เราคงไม่ได้แวะนะครับ เพราะว่ามันอากาศเย็นแล้วเดี๋ยวจะชะลอนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมผาสละโสด เป็นที่สำหรับชมวิวทิวทัศน์นะครับผม ชมวิวนะครับสวยๆเลยทีเดียว นะครับ ตรงนี้เราก็ ถัดไปจากตรงนี้นะครับก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้กางเต็นท์ไหมนะครับ แต่ตรงนี้ก็ ยังไม่ใช่จุดหมายของเรานะครับ วันนี้เราจะไปที่คีรีวงศ์ลองดูนะครับ ว่าเขาจะให้เรากางไหมนะครับ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่หาดหินกองแก้ม ป้ายพังเลยนะครับอัปเดตวันนี้วันที่ 21 มีคนกางไหมยังไม่มีคนกางนะครับ ยังไม่มีคนกางเต็นท์ เขาอาจจะยังไม่ให้กางก็ได้นะครับเพราะว่า พายุฝนเข้าเนาะ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองก็ ยังไม่มีนะครับ เราขับรถต่อไป ก็จะเข้าสู่ หมู่บ้านภูเขาวงนะครับ หมู่บ้านภูเขาวงก็จะมี ที่กางเต็นท์อีก2จุดนะครับก็คือ ภูตะวันแคมป์นะครับ ภูตะวันแคมป์นี่ เราก็เคยไปกางบ่อยแล้วนะครับ กับอยู่ติดกันนะครับ น่าจะเป็น Mountain Camp ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ แต่ว่า ลานอยู่ติดกันเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านสวนแคมปิ้งนะครับ มันจุดนั้นจะมี3ลานกลางเต็นท์นะครับ อยู่ที่ หมู่บ้านที่เรากำลังจะ อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็น หมู่บ้านภูเขาวงนะครับผม น่าจะสักอีก กิโลหนึ่งนี่แหละครับผม อันนี้ก็ให้ทุกท่านได้ชมวิว ทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ 17:53 นาทีนะครับผม อยู่ถ้าเป็นที่โล่งๆอย่างนี้ แถวริมเขื่อนหรือริมห้วยหนองคลองบึงอย่างนี้มันก็ ยังไม่มืดนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ โล่งๆอย่างนี้ก็มีแสงสว่างนะครับ 6 โมงก็6 โมงกว่านั่นแหละ โอ้ นี่นะครับ พายุ เข้า ทับสายไฟเลยนะครับ ไม่แน่นะนี่อาจจะ ไฟฟ้าดับก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่ที่เราจะกางเต็นท์ก่อนนะครับ เราจะไปที่คีรีวงศ์ก่อน เพราะว่า คีรีวงศ์นี่เรายังไม่เคยไปกางจุดนั้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วคีรีวงศ์นี่คนจะเยอะนะครับ วันนี้ก็ เยอะไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าคีรีวงศ์ไม่เปิดก็อาจจะได้ แวะเข้ามาดูภูตะวันแคมป์ กับเมาเทนแคมป์นะครับ ช่วงนี้จะมีลานไหนเปิดไหม นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ รู้สึกว่าลานเขาก็ไม่ได้อัปเดตใน Facebook ว่าเปิดหรือไม่เปิดนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขับรถไปดู นะครับ เส้นทางนี้ก็เราก็มาจาก เส้น บ้านฝางนะครับ ทะลุมานี่เราก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ ที่จริงแล้วหมู่บ้านแถวนี้มัน ถ้ามันข้ามภูเขานี้มาได้มันก็ไม่ไกลนะครับ มันจะลัดมาทางบ้านทุ่มบ้านสาวัตถี เข้ามานี่นะครับ ถ้าลัด ข้ามภูเขามานี่ได้ก็ไม่ไกลแต่มันไม่มีเส้นทางนะครับ ก็เลยต้องได้อ้อมภูเขานี้มา ภูเก้าภูพานคำนี่นะครับนี่ครับผม หมู่บ้าน ต่อหน้าเรานี่คือหมู่บ้าน ภูเขาวงนะครับ หมู่บ้านนี้ก็มีที่กางเต็นท์อยู่ เท่าที่ผมนับได้นะครับมี บ้านสวนแคมปิ้งนะครับ บ้านสวนแคมปิ้งติดกันก็ ภูตะวันแคมป์นะครับ แล้วก็เมาเทนแคมป์มี3ลานติดกันเลยนะครับ หมู่บ้านแถวนี้เขาก็จะมี ปลาขายด้วยนะครับบางทีเขาก็ ส่วนใหญ่ ชาวบ้านก็จะหาปลา นะครับส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะหาปลากันนะครับ นี่ครับบ้าน ภูเขาวง นะครับก็เป็นหมู่บ้าน ชาวประมงนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ ฝนตก ตั้งแต่กี่ทุ่มไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ตกแรงนะครับ จนถึงเมื่อเช้าเลยนะครับเมื่อเช้าก็ค่อยๆซาซาไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนี่ไงครับ บ้านสวนแคมปิ้ง นะครับ นี่ครับลานแคมปิ้งนะครับ ที่บ้านภูเขาวง นะครับ แล้วก็ติดกันนะครับก็จะเป็น ทางเข้า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้า ภูตะวันแคมป์นะครับผม นี่ครับภูตะวันแคมป์แล้วก็มีอีกลานหนึ่ง อยู่ติดกันเลยนะครับแต่เราจะไปดูที่ คีรีวงศ์ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ ป้ายนาแคมปิ้งดี มีคนตั้งแคมป์ไหมครับ
ไม่มีไปนะ
อ๋อ นี่ไงครับคีรีวงศ์นี่ครับถึงแล้วครับผม นี่ป้ายคีรีวงศ์ อยู่ตรงนี้นะครับ ขอถ่ายรูปป้ายก่อน เดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ขับเคลื่อน 4 High นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้หมุนไปเลย นะครับผมไม่ต้อง ไปเข้าเกียร์ ว่างเกียร์อะไร นะครับ ในกรณีที่ ขับรถมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากรณีที่เราปลดออกนี่ จะต้องจอดรถก่อนนะครับแล้วก็ ถอยนะผมว่ามันจะไม่ค่อยมีเสียงดังกึกกักกึกกักนะครับ ถ้าใช้วิธีการถอยนะครับ รู้สึกว่าจะมีร่องรอยของผู้คนจะมาแคมปิ้งเยอะอยู่นะนี่ เพราะว่าลานคีรีวงศ์นี่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมสูงนะครับ ได้รับความนิยมสูง นะครับวันนี้เราก็จะมาลองดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ตรงนี้มีการสร้างห้องน้ำตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจะทำเป็น ลานกลางเต็นท์หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ คีรีวงศ์นี้ก็เป็นที่ที่มีชื่อเสียงนะครับ ผู้คนก็มาแคมปิ้งกันเยอะเลยทีเดียว นะครับนี่ครับ นี่ครับ มีบรรยากาศ ต่างๆนะครับ มีบรรยากาศของการแคมปิ้ง นะครับ คีรีวงศ์นะครับ ก็จะให้รถบ้านเราลงไปจอดได้ไหม นะครับเราจะไปติดต่อที่ใด ยังไม่แน่ใจนะครับ
อืม
เรายังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรา ไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปถามนะครับ